สวัสดีครับ hakamhak กันครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม อ่า Time Surfer นะครับ ซึ่งเป็นเกมคล้ายๆกับ Tiny Wing นะครับ ซึ่งเป็น อ่า ลองเล่นดู แล้วเดี๋ยวจะลองค่อยๆอธิบายไปนะครับ มันจะอธิบายง่ายกว่าถ้าเล่นดูนะครับ โดยเกมนี้ จะมี mechanic สองอย่างนะครับ อันนึงคือลงเหมือน เกม Tiny Wing นะครับ ก็คือขาจังหวะลงแล้วมันจะลาย glide ขึ้นนะครับ ลงปุ๊บขึ้น ลงแล้วก็ขึ้นนะครับ โดยใช้หลักการเป็นแบบโมเมนตัมนะครับ โมเมนตัมเรียกยังไงก็ได้ อย่างที่เห็นนะครับ ยิ่งลงเร็วเท่าไหร่จังหวะดีเท่าไหร่ก็จะ ขึ้นสูงและเร็วขึ้นเท่านั้นนะครับ ส่วนอีกอันนึงที่ต่างกับ Tiny Wing ทำให้เกมนี้โดดเด่นมากๆนะครับ คือ ability ในการย้อนเวลาครับ อย่างเช่นผมไปเรื่อยๆก่อน ถ้าสมมติชนอะไรขึ้นมา อ่ะ ชนอะไรขึ้นมา สามารถย้อนเวลาได้ แล้วก็ไปที่จังหวะก่อนหน้านั้นครับ เพราะเกมมันเร็วมากครับ บางครั้งจะทำให้รู้สึกเหมือนไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่เวลาโดนโจมตีนะครับ ทำ developer ก็เลยใส่ เอฟเฟกต์นี้ใส่ ability นี้เข้ามาเพื่อให้เกมแฟร์ขึ้นนะครับ แล้วก็สนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ ชน ครับ ผมก็เอาจังหวะนี้แทน จุดเด่นของเกมนี้คือเพลง อีกอีกอันหนึ่งก็คือเพลงนะครับ เพลงเกมนี้เพราะมาก เพราะจน เรียกได้ว่า <laughs> ทำให้เกมสนุกมากๆเลย เล่นเกมนี้โดยไม่มีเพลงนี้ทำให้แบบ เสียอรรถรสเลยครับ ชนไหมเนี่ย โอ้โหเชี่ยตกแทน เฮ้ยทำไงวะ คิดว่าแพ้แล้วนะครับ เฮ้ย เออ รอด ตัวเกมก็ดูง่ายๆนะครับ ถ้าเท่าที่ดูก็น่าจะพอเข้าใจหลักการหลักๆแล้ว แต่ก็ยิ่งเล่น มากขึ้นนะครับ ตัวนี้ทำให้บูสต์นะครับ ชน เชียชน โอ้ โอเค นึกว่าชน สวยละ ไม่ค่อยพูดเพราะต้องใช้สมาธินะครับ ต้องหาจังหวะดีๆ แล้วก็เซิร์ฟไปเรื่อยๆครับ โอ้ เอาแล้วตาย ถอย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  เฮ้ย รีไวล์ รีไวล์ โอเค ถอยได้ปะโอเค ถอยถอยกัน ถึงตายแล้วก็ยังไอ้นี่เล่นต่อได้นะครับ ให้โอกาสจังหวะ เชี่ยไม่มีจังหวะเลย โอ้ จะหมดแล้ว เกจข้างบนคือเกจเอ่อ rewind time นะครับ continue ก็จะมีเป็นคล้ายเกมทั่วไปในแนวนี้นะครับ ก็จะมีพวก achievement มี leaderboard ต่างๆนะครับ เอาไว้แข่งสกอร์เพื่อนนะครับ แล้วก็จะมีพวก unlock ต่างๆ ที่สามารถ unlock ได้ และตัวเค้กที่เก็บมานะครับ ก็สามารถไปซื้อไอเทมต่างๆได้ อย่างเช่นชุด มีชุดหลากหลายนะครับ ชุดซามูไร ชุดคนแก่ <laughs> ชุดคริสตัลนะครับ ชุดนีออน นีออนนี่ก็เท่เหมือนกันนะ หรือเป็นแทนที่จะเป็นเซิร์ฟนะครับ ก็เป็นตัวอื่น ส่วนตัวผมชอบเซิร์ฟมากกว่านะ แล้วก็มีเอเลี่ยน คืออะไรเนี่ย เอเลี่ยน Monkey King นะครับ หงอคงนะ ไมกี้ช็อตเป็นตัวละครจากเกมอื่นนะ Future Assassin อันนี้ก็คือไอชื่ออะไรวะ Terminator นะครับ ไอซีโน่ทักซิโดนี่ก็เป็นเอเลี่ยนนะฮะ มียูนิคอร์นด้วย โอ้โห แม่ง ทุ่มทุนสร้าง อ๋อ แล้วไอ้เงาก็จะมีหลายแบบนะครับ ทำให้เงาธรรมดาหรือเงาเป็นสีนะครับ โอ้ ซื้อได้หลายอย่างครับ มีเพชรสัตว์เลี้ยงครับ stat ต่างๆ ภารกิจนะครับ มี achievement นะครับ เกมพวกนี้สำคัญครับ achievement leaderboard ทำให้ผู้เล่นอยากเล่นมากยิ่งขึ้นนะ มีเหตุผลให้เล่นมากขึ้น หรือว่าอย่างเกมทั่วไปครับ ซื้อได้นะครับ ใช้เงินจริง ก็โดยรวมแล้วประมาณนี้ผมจะลองเล่นอีกเกมหนึ่งเพื่อให้เข้าใจนะครับ แล้วมันจะมีเทคนิคการย้อนเวลานะครับวืดกลับไปเริ่มตอนเริ่มนะครับ แล้วก็เลือกตัวละครได้ ลองเปลี่ยนตัวละครดู เอออันนี้คือตัวช่วยหรือเปล่า อ๋อ เป็นตัวช่วย ไม่ใช่ตัวละคร อ๋อ นี่ช่วยบูทนะครับ โอ้ เจ๋ง ผมแทบไม่ได้กดเลยเลยแล้วเนี่ย ไปอย่างเดียวเลย ชนนะ เซิร์ฟวงแหวนของดาวก็ได้นะ ดาวเสาร์หรือเปล่า มันมีดาวอะไรบ้างนะที่มี วงแหวน ที่แน่ๆดาวเสาร์มี ดาวอื่นไม่รู้ แต่ตามหลักวิทยาศาสตร์วงแหวนนี้มันเป็นกลุ่มแก๊สนะครับ ไปเซิร์ฟมันบนมันไม่ได้ครับ แต่แน่นอนครับนี่เกม <laughs> เชี่ยเอ้ย ตายแล้ว ย้อนย้อนย้อน ถอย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  ถอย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  เออ เอาเชี่ย โถ่รอด ไม่รอดว่ะ ย้อนยังไงก็ไม่รอด ตายอย่างเดียว จบ ก็ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ผมคิดว่า เป็นอีกเกมหนึ่งเลยที่ควรมีไว้บนเครื่องนะครับ เพราะความหลากหลายของเกม ความเจ๋งของเกม แล้วก็ เพลงนี้ก็สุดยอดมากครับ ทำให้ อรรถรสในการเล่นเกมนี่มันสุดยอดเลยครับ เป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่เรียกได้ว่ามัน มันมากๆ และแทนที่จะเล่น Tiny Wing ลองเล่นอันนี้ดูดีกว่าครับ ผมคิดว่าอันนี้พัฒนาจาก Tiny Wing หลายๆอย่างที่ว่า พอคนที่เล่น Tiny Wing ดูแล้วจะรู้ว่ามันจะมีปัญหาหลายอย่าง เช่นเรา เราไม่เห็นข้างหน้า เราจะแบบ เราไม่รู้มากว่าข้างหน้ามันจะเป็นยังไง เกมนี้ก็เลยแก้ปัญหานั้นด้วยการ mechanic ที่เรียกว่าโดยมีระบบที่ สามารถให้เราย้อนเวลาได้ ซึ่งเป็น มุมมองที่ทำออกมาได้ดีมาก แล้วก็ ผมก็ชอบมากๆเลย ก็อีกอันนึงที่แนะนำนะครับ ควรจะมีไว้ทุกเครื่อง โดยเฉพาะบน ipad นะครับ โอ้ ภาพสวยมากครับ